สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีสิมาขึ้นบ้านใหม่ลูกหลานค่ะพี่น้อง มาชมไอ้วิธีขึ้นบ้านใหม่อันประเพณีของภาคอีสานเด้อค่ะเด้อ บ้านยายล่ะค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งนำกันจ้า
ไปใส่ห่มดิ ไปย่างย่างไป
ผู้ใดเบิ่งแล้วก็ส่งเงินมาให้นะ
อ้อยอ้อยนี่เด้อ
ย่างอยู่ไหนล่ะย่างอยู่เป้าไปเว้ยมันหัวอยู่ไหน
อ้อยอ้อยนี่เด้ออ้อยอ้อยนี่เด้อ
เออเจ้าพัดตัวข่อยอ่อย
ย่างให้มันทันกันแน่เปียง
รอบแรกสามรอบ คอมันสิแห้ง
อ้อยอ้อยนี่
กูจะมาอ่อนซ้อนจะมาอ่อยดิ
ปวดน้ำกัน
มันซ้อนบักอ่อย
เออกันนะ แค่แบบกั้นเขาเรื่องว่าผู้เรื่องนะ
สองรอบแล้ว รอบหลังมาจอดนี่เด้อ
เอ้า อ๋อ
อยู่ไหน
ไปแน่
โอ้ยหาบค้อนหยังน้อเนาะหาบเงินหาบทองไป
มันได้แหกแล้วให้มันมาเลย
จะพ้นเลยวะ
โชคมาเด้อครับโชคมาโชคมา
จอดนั่นละจอดนั่นละ นั่งลงสักก่อน นั่งลงก่อน
นั่งเบิดก่อน
นั่งลงมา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 โฮมกัน
ตัวมันครบแล้วเจ้าก็ไปตัว
ย่างมาเรื่อยๆย่างมาโฮมกันนั่งอยู่ทางนี้
คุณว่ากับท่านจำหนังสือของอะไร
ย่างมาให้มันเบิด
ไปมาหมดแล้ว รุ่นไม่ก็จังซั่นตัวเนาะ
ครับว่าเอาไว้พุ่นบ่ว่า
ยุคไม่เอาดิเนี่ย
นั่งพุ่นก็ได้พุ่น
ย่างมาย่างมาย่างมาให้มันเบิด
มันสวยก็ได้นั่งก็ได้ครับ
ครบแล้ว ครบแล้วเด้
ไปวันนั้นเขา
เอาบัดนี้ถามกัน
เอาบัดนี้ถามเรื่องนี้
เอาบัดนี้ถามพ่อใหญ่
แห้งแน่เจ้าเว้าคอยหลาย
เจ้า หลายว่าแห้ง
ถ้ากันนำ
ก่อนฟังก่อน
คอยว่า
ฟังก่อน
ฟังฟังฟัง
ใส่ของมือฟ้ามาแท้แต่ใส่เนาะ
โอ้ยผู้ขามาแต่เมืองมันคำพ้องแดนอบอุ่น เมืองมั่งคั่งสมบูรณ์อดีตการก้อนกี้บ่มีเราที่ทุกข์จน ข่าวว่าคนทั้งที่สิมีการขึ้นเงื่อนใหม่ เกิดมีความเลื่อมใสมาทำคนให้ลูกเต้า อยากเศร้ายังพักเย็น ของจำเป็นขนมาให้แนวไหนบ่ขาดยาประหลาดลาดก้าว มา พูดคำให้มั่งมีคนเด้อ
หากหวังดีบ่มีให้มาหลายพอถามว่า มีบ่นอเอามาน้อบ่นอพร้อมบ่นอ
โอ้ยมาหวังดีดอมด้วยช่วยแขนให้เส้นซา เตรียมยิงซ้ายข่อยขามาพร้อมบ่ขาดเขิน อันว่าเงินข้างเกี่ยวแนวนี้เพชรน้ำเอก เด็กเหลาแหลมด้วยผ้าขนมาให้ผู้สุแนวแล้ว
มีบ่นอช้างม้าหมูหมาเป็ดไก่กล้วยพร้อม กล้วยหวานหอม แนวกินได้มาพร้อมบ่นอเจ้า
แล้วว่าใจประสงค์แล้วมีแนวใดสิส่วนทรงใจประสงค์อยากมาอยู่ยัง จะมาอยู่ใส่เอามาให้ผู้สู่อัน สร้างมางัวควายหมูนั่นเป็ดไก่หมูหมาแนวกินของแนวของกินปลาให้หับ ขนมาต้อน ขนเอาพระมาให้มหาไส้เขามาสู่ มาขอยังขออยู่เปิดประตูป้องให้บันไดแก้วอย่างยางเด้บันไดแก้วอย่างยางเด้
เออสิมาคุ้นคำเงินสั้นพวกลูกหลาน บ่ให้ทุกข์อยากให้ ขอเชิญขึ้นสู่เฮียนแต่แล้วขอเชิญ
เดี๋ยว
ชัยโย ชัยโย ชัยโย
เดี๋ยวว่าแล้วอันนี้
นี่นั่งน่ะกับผัวมานั่งที่หันหน้าไปทางตะวันตก
ครับ
ไปทางพี่หันหน้า
ไปย้ายไปสิพาวา นั่งมาทางนั้นก็ได้นั่งนั่นก็ได้เอานั่งเขาว่าเจ้าพาเขาว่า
อิติปิโสภะคะวา
อิติปิโสภะคะวา
ภาษายามดี สุขชัยศรี สวัสดีมาโพ นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ทุติยัมปิ
โอ้ย มีแว่นตา
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
อาสายามดี สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภ
นะโมพุทธายะ ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
อาสายามดี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ ไป บัดนี้ขึ้นได้
อ๋อ เจ้ากับว่าปันตัวบัดนี้ขึ้นบาตรนะ
เออ